งาน Giant RLK นะครับ วิดีโอนี้อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับผม คือกล้อง GoPro ที่ผมเอาไปใช้ปกติถ่ายนะครับ ก็ ดันบังเอิญนะครับ <laughs> ตอนที่เก็บรถตอนที่จบงานแล้วนะครับ ผมทำตกนะ ก็เป็นโชคดีในโชคร้ายแล้วกันนะครับ ก็ไปประมาณคือกล้องเนี่ยยังใช้ได้ปกติ แต่ว่า ตัวการ์ดนะครับ รู้สึกว่าทุกอย่างเปิดไม่ติดเลยนะครับ ไม่สามารถ detect การ์ดได้ footage ต่างๆ ก็หายเกลี้ยงเลย วันนี้ก็ขออนุญาตใช้เป็นเรื่องเล่าแล้วกันนะครับ เกิดอะไรบ้างนะครับกับงาน RLK ครั้งที่ 16 นี้นะครับ งานนี้นะครับต้องบอกว่า RLK เนี่ยคือจัดกัน ทั่วโลกพร้อมกันนะครับ คือเป็นงานที่ จะรวบรวมกิโลหรือว่ารวบรวมไมล์นะครับผมก็ทุก 500 กิโลก็จะมีการบริจาคจักรยาน 1 คันเป็น Buffalo Bike ที่จะมอบให้กับ เป็นประเทศหรือว่าเป็นสถานที่ธุรกันดารนะครับ Buffalo Bike ก็จะเป็นจักรยานที่แบบว่าอึดถึกทนเอาไว้เราอาจจะเคยเห็นนะครับ ไปทวีปแอฟริกาหรืออะไรต่างๆ เป็นรถที่เขาใช้แบบโอ้โหขนทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบใช้จักรยานคันเดียวนะครับ ก็เป็นจักรยานที่อึดถึกทนแล้วก็ออกแบบมาพิเศษนะครับผมงานนี้นะครับทุก 500 กิโลเมตรนะครับ เราก็จะมอบจักรยาน 1 คันนะครับให้กับโครงการนี้นะครับ Buffalo Bike RLK นะครับผมทาง Giant ก็วันนี้ก็จัดเตรียมมาเต็มที่นะครับ เราก็จะมา ride พร้อมๆกัน ซึ่งเส้นทางของเราก็จะเป็นเส้นทางที่ สวนสัตว์เขาเขียวนะครับผม เป็นเส้นทางสวนสัตว์เขาเขียวนะครับผมเริ่มใกล้ๆกับสวนสัตว์เลยนะครับ ก็จะมี2 route ด้วยกันก็จะมี route สั้นนะครับ 30 30 35 กิโลเมตรนะครับ ก็วนเป็น loop สั้นๆนะครับ รอบๆฝั่งเขาเขียวนะครับสวนสัตว์เขาเขียว แล้วก็จะมี route 70 กว่ากิโลเมตรนะครับผมก็จะข้ามไปฝั่งที่เป็นอ่างเก็บน้ำบางพระนะครับ งานนี้มีคนมาเยอะเหมือนกันนะครับ มาประมาณ100กว่าคนนะครับ ก็ในกลุ่มที่เป็น 70 ก็อยู่ที่ประมาณ 90 คนครับ ที่เหลือก็จะลงลุ่ม 30 นะครับ มีเด็กๆ น้องๆ หนูๆ ตัวเล็กๆ มาขี่กันเต็มไปหมดเลยนะครับ งานนี้ก็สนุกสนานนะครับ ก็ถ้าพูดถึงภาพรวมของงานนะครับ เป็นงานไม่ใช่งานแข่งนะ เป็นงานแบบ ปั่นชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สนุกๆ เพราะฉะนั้นก็เราก็จะปั่นไปทุกประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ เราก็จะหยุดแล้วก็หยุดพร้อมๆกันนะครับ กินน้ำแล้วก็สตาร์ทพร้อมๆกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ภาพที่เราเห็นตอนนี้นะครับก็จะเป็นช่วง neutral zone นะครับที่คุมความเร็วอยู่นะครับ ก็จะขี่กันช้าๆหน่อยครับ ประมาณสัก 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราก็จะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ช่วง 15 กิโลแรกนะครับ ก็จะเป็น neutral zone ที่เราจะไปพร้อมๆกันนะครับ ก็หลังจากที่ กิโลเมตรที่ประมาณ 15 แล้วนะครับ ก็จะแยกกันนะครับ ระหว่าง route A กับ route B route A ก็คือ route ที่ผมไปนะครับ 78 กิโลเมตรนะครับ ส่วน route B ก็จะเป็น route 30 กว่ากิโลเมตรนะครับ route A ก็เริ่ม เพิ่มความเร็วนะครับแล้วก็เริ่มสนุกกันนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วนะครับก็ขี่กันเกาะกันไปเรื่อยๆนะครับความเร็วประมาณสัก30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไปเรื่อยๆจนข้ามไปฝั่งที่เป็นอ่างเก็บน้ำบางพระกันนะครับผมแล้วก็มาถึง checkpoint แรกนะครับโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับแดดเช้าเนี่ยโอ้ยรุนแรงเหลือเกินนะครับแสบผิวไปหมดแค่ประมาณช่วงเราปล่อยตัวกัน 7:30 นนะครับ8โมงเนี่ยถึง checkpoint แรกนะครับโหแดดอย่างที่เห็นนะครับรุนแรงสะใจดีจังเลยนะครับแล้วก็แวะเติมเกลือแร่น้ำดื่มแล้วก็ มีขนมนมเนยอะไรนิดๆหน่อยผลไม้นะครับได้เมาส์มอยกันนะครับก็งานนี้เนี่ยได้เจอเพื่อนเยอะพอสมควรเลยนะครับมีเพื่อนๆในวงการมาเพียบเลยนะครับมีพี่คูณ Ducking Kiter นะครับมีพี่ไกด์นะครับ Hub Cycling Hub นะครับมีพี่ต่อนันทวัฒน์นะครับจาก Playbike นะครับน้องน้ำอิงนะครับก็มาร่วมปั่นกับเราด้วยนะงานนี้นะครับผมรู้สึกว่ามัน flow ดีนะครับเรื่องของการจัดงานนะครับก็ผู้จัดก็จัดได้ดีเลยครับมี พี่ๆตำรวจนะครับมาคอยดูแลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยมีเรื่องของ marshal มาคอยดูแลเส้นทางต่างๆนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่งานแข่งนะมันเป็นงานปั่นนะครับแล้วเราก็ไปกันแบบว่าไปไปหยุดหยุดเป็นแบบนี้นะครับก็รู้สึกปลอดภัยดีครับเพราะว่าเพื่อนๆที่มาปั่นในงานนี้นะครับก็มีหลายเลเวลเลยนะครับมีตั้งแต่แบบสายโปรแล้วก็สายแบบหวานเย็นนะครับมีปั่นกันได้หมดทุกคนเลยครับ แล้วเราก็มาเจออีกหนึ่งความโชคร้ายในความโชคดีนะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยโอ้โห แดดแรงมากนะครับแล้วอยู่ดีฝนก็ตกลงมานะครับก็คือถ้าแดดแรงขนาดนั้นนะครับฝนดีกว่านะครับ <laughs> ขอเป็นแบบฝนชุ่มฉ่ำดีกว่านะครับแดดมันแรงจริงนะครับก็โชคดีไปนะครับก็ช่วยทำให้บรรยากาศเนี่ยโอ้แล้วมันร่มรื่นเย็นสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ในนี้นะครับในช่วงที่ฝนตกนะครับเราก็จะลดความเร็วลงนะครับมันก็จะปั่นช้าลงนะครับแต่ว่าช่วงไหนที่แบบว่าถนนแห้งนะครับหรือว่าไม่มีฝนนะครับโอ้โหซัดกันแบบ ชดเชยเต็มที่นะครับช่วงนี้จำได้เลยนะครับมันจะมีความทางลงประมาณสัก 1% อะไรอย่างเงี้ยครับโอ้โหซัดกัน40ขึ้นตลอดทางเลยนะครับก็สนุกสนานดีนะฮะก็ได้เปิดแข้งเปิดขาได้ระเบิดพลังกันนิดๆหน่อยๆนะครับผมต้องบอกว่าเส้นทางในทริปนี้นะครับสนุกนะเพราะว่ามันไม่มีทางเรียบเลยนะไม่ขึ้นซึมๆนิดๆก็ต้องมีลงแบบ ติดลบ1 ลบ 2% ตลอดนะครับขึ้นขึ้นลงตลอดนะมันก็ทำให้เส้นทางสนุกสนานดีนะครับ หลังจาก segment นี้นะครับเราก็ได้จอดพักนะครับแล้วก็เติมน้ำในกระติกนะครับมีผลไม้เกลือแร่ต่างๆ ก็เต็มที่เลยนะครับในทริปนี้นะครับผมตัดสินใจเอาเจ้าคลายมาขี่นะครับคลายถ้าเกิดว่าใครไม่รู้จักนะครับก็เป็นรถที่โด่งดังในช่วงปี 90 นะครับคันนี้ก็อยู่ประมาณช่วง 90 92 อะไรช่วง 9 ต้นๆเนี่ยนะครับก็อยากจะเอามาลองขี่ออกทริปดูนะครับจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วรถอะไรเราก็ขี่ได้นะเราสนุกได้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นรถคาร์บอนนะครับก็คือถ้าใครมีอะไรก็เอามาสนุกเอามาแจมกันได้หมดเลยนะครับไม่ว่าเราจะขี่ความเร็วขนาดเท่าไหนนะครับก็สามารถที่จะมาร่วมแจมได้หมดเลยนะครับสักพักนะครับไม่นานเราก็เข้ามาถึงเส้นชัยหรือว่าที่ Race Village ของเราเนี่ยเราก็ได้มาสนุกสนานแล้วก็ได้มาพูดคุยนะครับถึงกิจกรรมที่ผ่านมานะครับงานนี้นะครับมีสปอนเซอร์ใจดีเข้ามาช่วยสนับสนุนในเรื่องเกี่ยวของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็จะมีทั้งวิตอเรียนะครับทางกามินนะครับงานนี้มีเวมาแจกกันด้วยนะครับหลังจากจบงานนะครับก็ของรางวัลมี Lucky Draw นะครับรางวัลใหญ่สุดเนี่ยเป็นกามิน830เลยนะครับโอ้โหปกติแล้วเนี่ยปั่นเสร็จแล้วกลับบ้านเลยใช่ไหมครับงานนี้ <laughs> รอเลยรอเลยเผื่อมีลุ้นนะครับเผื่อจะได้กามินเครื่องใหม่กับเขานะครับผมก็โอ้โหรอจับฉลากกันนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้รางวัลอะไรติดมือกลับบ้านเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าก็ไม่เป็นไรสนุกนะครับงานนี้เส้นทางเนี่ยชอบมากนะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะว่าเป็นเส้นทางที่แบบ rolling ขึ้นขึ้นลงลงตลอดนะครับมันก็สนุกนะครับแล้วก็โชคดีด้วยแหละที่ฝนตกนะครับมันก็เย็นชุ่มชื่นสบายนะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกนี่คือคงคนทรมานเหมือนกันนะคืออากาศมันร้อนมากนะครับในช่วงเช้านะครับก็โชคดีไปนะครับก็ล้างรถนิดนึงไม่เป็นไรหรอกงานนี้มีเพื่อนๆคนไหนไปบ้างก็ทักทาย say hi กันหน่อยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาข้างล่างด้วยนะครับ รีวิวเรื่องของรถบ้างนะครับก็จริงๆแล้วตัว Giant TCR ตัวใหม่เนี่ยเคยรีวิวไว้แล้วนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงในครั้งนี้นะครับก็ได้มาลองขี่ตัว TCR Advance SL Zero นะครับรวมถึงตัว Pro นะครับก็เดี๋ยวเอาไปว่าไปดูย้อนหลังแล้วกันนะครับว่ารีวิวว่าอะไรบ้างนะครับผมก็เป็นรถที่ดีมากเลยนะครับส่วนเจ้ารถวินเทจโบราณของผมนะครับก็ขี่ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าใครที่ใช้ล้อที่เป็นล้อคาร์บอน rim brake นะครับเวลาเจอฝนเจอน้ำเนี่ยต้องบอกว่าเท่ากับศูนย์เลยนะครับ <laughs> เบรกแทบไม่อยู่เลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังแล้วก็เผื่อระยะไว้นิดนึงนะครับผมแล้วก็พวกแฮนด์วันนี้ผมก็เพิ่งเจอครั้งแรกนะไอ้พวกผ้าพันแฮนด์ที่เป็นแบบสไตล์วินเทจเวลาเจอน้ำเนี่ยมันจะ ลื่นนิดนึงนะครับต้องระวังนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ได้มาร่วมสนุกในครั้งนี้นะครับใครที่ยังไม่กด subscribe นะครับก็ช่วยกันกด subscribe กด like กันด้วยนะครับจะได้มีตังไปซ่อม GoPro นะครับ <laughs> ยังไงขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ใช้เวลานี้อยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบคุณทาง Giant อีกครั้งหนึ่งนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับเจอกันใหม่นะครับวัยรุ่น บาย